สวัสดีตอนเช้าทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้เราจะมาจัดแต่งสวนสวยงามเพราะว่ามื้อนี้ว่างเนาะแล้วก็อากาศก็ดีก็บ่ดีปานใดเนาะเพราะว่ามันประมาณสิบองศาแต่ว่ามันแดดออกหั้นนะก็เลยว่าจะมาพากันจัดสวนเดี๋ยวมาเบิ่งกันสวนหญ้างามๆมีต้นไม้หลายตอนนี้เราบ่รู้ว่าได้เป็นหญ้าซ้ำเนี่ย คือต้นผักบัวนี่แหละเริ่มกันเลยเนี่ยจะแม่นหญ้าหญ้าเราเอานั่นน่ะเอาหินใส่แล้วมันลกยากเพราะว่าคันบ่เอาหินใส่แล้วหมาหญ้าเนาะบัสเราสิมานั้นมาคุ้ยดินนั่นนะเลยไปเอาหินใส่บ่ฮู้ว่าหญ้าหรือดอกไม้เนาะหรือว่าผักคือผักบัวนี่แหละเป็นยาวๆอยู่ซะอ้อลกบ่ได้เนาะแข็งคือใบผักบัวแต่ว่ามันอันแข็งๆนิดนึงเดี๋ยวถ้าหญ้ามาจักหน่อยจึงรู้ว่าอันใดเป็นอันนั้นเป็นหญ้าหรือเป็นดอกไม้ดอกตัวนี้งามๆดอกใหญ่ซะเดี๋ยวอันนั้นเนาะตอนนี้เช้าลกหญ้าแล้วเดี๋ยวจะให้หญ้าลกเพราะว่าเราบ่รู้ว่าอันใดเป็นหญ้าอันใดเป็นดอกไม้เพราะว่าบางอันมันก็มีดอกไม้นะเพราะว่ามันบ่คือหญ้าอยู่แถวบ้านเราเนาะเดี๋ยวสิไปปลูกดอกไม้อยู่หน้าบ้านแทนเดี๋ยวไปกันเลยลืมว่าย่าว่าสิพาไปอันนั้นเนาะอัน Garden Center ก็คือเป็นศูนย์อันต้นไม้ดอกไม้เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเป็นจั่งใดเดี๋ยวแต่สิไปปลูกอันนั้นก่อนไปปลูกดอกไม้ก่อน <laughs> ไปเลยไปซอกเกิบก่อนบ่มีเกิบเพราะฉะนั้นเทื่อต้องได้ใส่แล้วเนาะมันอยู่นอกแล้วมันก็หนาวต้องใส่เกิบแบบเกิบผ้าหนึ่งนี่เป็นบ้านย่าถึงเอาเกิบอยู่ห้องอ้อมอยู่นี่ใส่หม้อ ไปกันเลย เดี๋ยวสิปลูกอันนั้นเนาะปลูกใส่นี่แค่นี้มันก็แม่นย่าให้ไปให้แล้วไม้ที่เราจะปลูกเนาะหมู่ว่าดอกยังแต่อยู่อยู่บ้านอยู่ลาวเรามีเนาะย่าขุดคุ้มมาให้แล้วเดี๋ยวจะเอาลงเลย ปลูกแล้วตอนนี้เนาะมันดอกไม้ย่าทางข้างมาเลยมันจะเป็นอันนั้นเนาะเป็นคล้ายๆคือคันครัวเนาะแต่บ่ค่อยได้ใส่ย่าจะปลูกดอกไม้ใส่มีผักอันนั้นเนาะหอมลาบเดี๋ยวไปเบิ่งย่ากันย่ากำลังลกหญ้าเนาะเดี๋ยวไปช่วยย่าลกหญ้าก่อน ตอนนี้เนาะเฮ็ดสวนแล้วแล้วเดี๋ยวจักหน่อยเนาะสิออกไปอันนั้นนะไปอัน Garden Center เนาะแต่ว่าอาจจะเป็นคลิปตัวต่อไปเนาะเดี๋ยวคลิปนี้อันพอส่ำนี้เนาะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปตัวต่อไปเกี่ยวกับอันนั้นเนาะ Garden Center หรือว่าอันสวนอันนั้นเนาะหรือสวนอันต้นไม้สำหรับวันนี้สบายดีบ๊ายบาย